ค่ะ ตอนนี้นะคะนัดอยู่ทางเข้าน้ำตกตาดกินรีนะคะ เอ่อ เราจะไปดูหินโลหินโลมากันค่ะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ สภาพนัดก็คือเพิ่งออกมาจาก เอ่อ เพิ่งออกมาจากอะไรวะ <laughs> เพิ่ง เพิ่งออกมาจาก ถ้ำนาคานะคะ สภาพก็จะเละนิดนึงเนาะ วันนี้ก็ตากล้องนัดก็ไม่ไหวละ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวนัดพาเที่ยวเองละกันค่ะ ระยะทางไม่ได้ไกลมาก อ่ะ ไป ไปดูทางกันนะคะ
น้ำตกกินรีหรือว่าตาดกินรีเป็นน้ำตกที่อยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติภูลังกาในส่วนของจังหวัดบึงกาฬค่ะ เป็นน้ำตกที่มีลักษณะที่เป็นชั้นที่ไม่ได้สูงมากๆนะคะ แต่ว่าจุดเด่นของที่นี่ไม่ได้มีแต่น้ำตกอย่างเดียวค่ะ เพราะคนที่เข้ามาชมน้ำตกกินรีมักจะเข้ามาชมหินโลมาที่อยู่ในพื้นที่ของบริเวณน้ำตกด้วยนั่นเองค่ะ
บันไดก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เราจะขึ้นไปถึงแค่ หินโลมาเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะเดินลงมา เดินตัดน้ำตกค่ะขึ้นมา ทางก็จะเป็นหินเนาะ ก็จะมีลื่นบ้างนะคะ ก็เดินก็ต้องระวังหน่อยนึงเนาะ ไปจ้ะ มีทางไปต่อ
แต่ถ้าใครอยากจะแวะเที่ยวน้ำตกก่อน น้ำตกอยู่ตรงลานหินเมื่อกี้นะคะ เดินทะลุขึ้นไปค่ะ อยู่ตรงบริเวณชั้นหนึ่งค่ะ
ทางจะเป็นทาง ทางดินแต่ว่ามีเชือกให้เกาะค่ะ วาย ลื่นอยู่นะ เห็นน้องเขาบอกว่าฝนเพิ่งตกไป
หินโลมาที่ว่านี้นะคะ เป็นหินที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับโลมาหลายๆตัวค่ะ ซึ่งน่ารักมากค่ะ ซึ่งก็จะอยู่ห่างจากทางเข้านะคะ ระยะทางเนี่ยประมาณ แปดร้อย เมตรค่ะ
ขึ้นมาสักแป๊บจะเป็นทางราบค่ะ แดดไม่มีเลย แต่ทางขึ้นน่ะน่าหอบนะ น่าจะใกล้ถึงแล้วละมั้ง มาแล้วพี่ก็ต้องไปให้สุดเนาะ <sighs> เหนื่อยจัง
ถ้าเดินมาถึงจุดนี้นะคะ แปลว่า เลยแล้วจ้ะ เพราะว่าหินโลมาอยู่ในซอกด้านหลังตรงนี้ค่ะ
มาถึงแล้วก็จะมีการลุยน้ำเล็กน้อยนะคะ น่ารักมากให้ดูที่น้องเขาถ่ายรูปแล้วกัน ตรงนี้เลยค่ะ คือหินโลมา เดินมาใช้ระยะทางประมาณ แปดร้อย เมตร เท่านั้นนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็น unseen ของน้ำตกกินรีนะคะ เพราะเราจะเห็น หินหัวโลมาเห็นไหมคะ น่ารักน่ารักเลยตรงนี้ค่ะ ลักษณะเหมือนกับหัวหัวโลมาเนาะ ค่ะ สำหรับการเดินทางมาที่นี่นะคะ เราต้องปักพิกัดไว้ที่น้ำตกกินรีเนาะ แล้วก็เดินขึ้นมาเนี่ยประมาณ แปดร้อย เมตรนะคะ สังเกตทางขวามือไว้เนาะ มันจะมีแบบร่องเล็กๆค่ะ สังเกตดีๆนะ ไม่งั้นจะเดินเลยเหมือนนัดนะคะ เดินเข้ามาก็จะเจอหินโลมาอยู่ทางด้านหลังค่ะ เห็นไหม โอเค ซึ่งวันนี้ก็นัดไม่ไหวแล้วเนาะ หลังจากเพิ่งลงจากถ้ำนาคามานะคะ วันนี้ก็อันนี้แถมให้แล้วกันค่ะ เขียวขจีเลยค่ะ ถ้าเดินมาเขียวๆเนี่ยเนี่ย สังเกตดีๆนะคะ ช่องนี้ คือช่องที่จะไปหินโลมานะคะ อย่าเลยไปแบบนั้นนะ บันไดเนี้ย มันจะไปในจุดที่ สุดแล้วอ่ะ เออ จริงๆก็มีคงจะขึ้นไปได้อีกแหละ แต่ว่าถ้าจะมาดูหินโลมาเนาะ ซอกนี้เลยจ้ะ เขียวมากๆ สังเกตความเขียวไว้ค่ะ
ใครที่อยากแวะเที่ยวน้ำตกเดินย้อนลงมาที่ชั้นหนึ่งนะคะ ตรงที่เป็นลานหินที่นัทบอกตั้งแต่แรกนั่นแหละค่ะ เดินทะลุขึ้นไปมีน้ำตกชั้นหนึ่งอยู่ค่ะ
ค่ะ หินก้อนด้านในตรงนู้นค่ะ เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นปีกนะคะ โค้งๆ เขาบอกว่าเป็นชื่อของน้ำตกตรงนี้แหละ ก็คือเป็นปีกกินรีนั่นเองนะคะ แล้วข้อที่เนี่ยคือน้ำตกกินรีเนาะ มาไป ไปดูน้ำตกกินรีมาถึงนี้แล้วเราก็ต้องดูน้ำตกเนาะ แวะหินโลมาอย่างเดียวไม่ได้จ้า ไป เดินเข้าไปใกล้ๆค่ะ อันนี้แหละจ้าน้ำตกกินรีค่ะ ไปเดินเดินไปดูใกล้ๆเนาะ ลื่นนะนะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะ มือหนึ่งปีนมือหนึ่งถือกล้องนะ ลักษณะของน้ำตกที่นี่เข้ามาใกล้ๆจะเห็นลักษณะเป็นชั้นๆนะ น้ำตกเนี่ยจะผ่านชั้นหินเป็นชั้นๆ สวยงามมากๆ ไปไปต่อค่ะ
ถ้าได้แวะมาบึงกาฬอย่าลืมแวะน้ำตกกินรีแล้วก็มาถ่ายรูปกับโลมาน่ารักน่ารักนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ